สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Night Down Channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ที่เปลี่ยนเป็น Night Down Channel ทำไมรู้ไหม เพราะว่าตอนแรกมันเป็น SPU Channel หนูต้องเปลี่ยนเป็น Night Down Channel เพราะว่า เดี๋ยวไปซ้ำของเขา เพราะว่าของเขามันเป็นใน SPU Channel เปลี่ยนเป็น Night Down Channel ดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ไม่ว่าจะอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ตอนนี้ไนท์ก็ เป็นครูไนท์อยู่ โรงเรียนปราโมทวิทยาทานนะคะ กราบเรียนอาจารย์ศาสีพุทธการด้วยนะคะ วันนี้หนูใส่ผิดคิวมา ที่จริงมันต้องเป็นสีส้ม 8 นาฬิกากับอีก 16 นาที เป็นวันพฤหัสนะคะ ที่ 13 คุณหญิง สวัสดีค่ะ หนูร้องเพลงก่อน เดี๋ยวเด็กจะได้รู้ว่าการสวัสดี ทำนบธรรมเนียมประเพณีไทยคือการสวัสดีพอถึงเครื่องบินแตะพื้น และ ถ้าสวัสดีหากันมันคือ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยคือ การสวัสดีสวัสดีอิงเอียง การบินไทยสวัสดีรักคุณเท่าฟ้า สวัสดี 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 วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะอาจารย์ศรีพุทธการ และเด็กผู้น่ารักทุกคนวันนี้คุณไอก็ยังไม่ไปทำงานอีกเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร ข้อหนึ่งอาจารย์ศรีฟังนะคะ คุณครูหนุ่งหนิงฟังนะ หนึ่ง รักษาสภาพ ของอาจารย์แพทย์พิชรุตเกษมภักดีพงศ์ ไปคิดดูว่า ผู้อำนวยการอาจารย์รัชนีชังชู เมนีเองนะ เด็กหญิงเมนีพร้อมสุข อันนี้รู้จักกันดีในทั่วหน้า พิมพ์สาย จำพี่เมนีได้ไหม อันนี้รู้จักกันดีในทั่วหน้า ใครอีกนันทศิริ จำเราได้ไหม ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนเอาเองเอาไว้ ใครยังจำพี่เมลานีได้ก็คนนั้นแหละค่ะ สนุก ใครอยากสมหน้าสมหน้าไปแต่ตอนนี้คอนเทนต์ใหม่นะคะ วันนี้ ครูไนท์จะมาบอกเรื่อง นึกก่อน ใครเคยไปทำบุญมากยกมือ ช่วยไหมฮะโอเค โครงการที่คุณไนท์จะทำใน อยู่ในหัวสมองคุณไนท์นะ โครงการดื่มนมโรงเรียนข้อหนึ่งนะ นมในโรงเรียนเนี่ยมี อ่ะร้องเพลงก่อนดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะดื่มแล้วอย่าทำเลยเถอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงเย่ ข้อสองนะ ตอนนี้มีโควิดใช่ไหมลูกโควิด-19 ครูไนท์ขอดมยาดมหน่อย ยาดมวิเศษทำเอง ยาวิเศษทำเองได้นะไอ้ยะ เดี๋ยวนะ ชื่นใจ อันเนี้ย อาจารย์แพทย์เขามีคนสอนต่อเด็กนักเรียนมา อากาศสวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์แพทย์อเนกวิทย์เต็มบุญเกียรติสวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์เจษฎายิ่งวัฒน์พงศ์สวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์ คุณหมอวรรณาวงศ์เมฆสวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์ ปานสิริ สวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์ภาสิริ สวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์ ชาคินณบางช้างสวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์ทุกท่านและทุกคนและอาจารย์แพทย์พระรังสรรค์จงรักสวัสดีค่ะอาจารย์แพทย์ทุกคนและทุกๆสถาบัน หนูชลวิศาพร้อมสุขนะคะ เมื่อวานหนูอ่านหนังสือเรื่อง ชีววิทยา political และ political เนี่ยหนูถามหน่อยถ้าตีคางคกตาย คางคกตายปะ มันก็ต้องตายกับมือหมออ่ะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ถ้าหมอตาย หมอรู้สึกไง ชลวิศาถามแค่เนี้ย อ่ะถ้าหมอไม่มีงานทำหมอรู้สึกไง ชลวิศาขอดมยาดมหน่อย ยาดมแบบใหม่ เล่นด้วย มันก็ทาเท้าได้หอมดี อันนี้ยาดมแบบใหม่อันนี้ยาดมรุ่นเก่า อ่ะ หนูถามด้านร่างกายถ้าร่างกายเรา คุณหมอพลังสรรค์ดีกว่าคุณหนูสนิทกว่า บาปบุญคุณโทษ ข้อหนึ่งด้านร่างกาย องค์รวมมี4องค์ใช่ไหมคุณหมอ ออกกำลังกายเมื่อเช้าหนูก็วิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ย หนูไปใส่บาตรก่อนเลยหนูเดิน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ร่างกายหนูต้องผอมนี่หนูใส่เสื้อได้แล้วเนี่ย หนูผอมลงเนี่ย แฟบเลยพักนี้ มี หมอขวัญใจบอกว่า ไหนพี่รันถ้าไหนอายุ15แล้วต้องผอม ถ้าผอมลงไหนจะมีรอบเดือน ไหนกินเอ็กซ์ลอน ยาไหนเหรอคุณหมอพลังสรร เดพกิน คอวาซิแปม โพทามอลอ ลามิตาอันนี้เช้ากับเย็นเหมือนกัน กลางวัน คอวาซิแปมอาเทน กลางคืน ทุ่มหนึ่ง ยาไม่เล็กในจำชื่อไม่ได้ละลายในปากไม่ละลายในมือ ก่อนนอนในกินนี่ ซิโรเคิลโทโปแมก แวเลียม แล้วก็ ยาอีก 2-3 ตัวนะคุณหมอพลังสารลองคิดดูเอา ยาเยอะขนาดเนี้ย หมอคิดเธอเอา โรงพยาบาลที่แม่หนูทำนะ โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์โรงพยาบาล ราชวิถีโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ายืนพื้นเลยคือห้องประสาทวิทยา โรงพยาบาล มะนารมศรีธัญญาก็ไป แล้วโรงพยาบาล เท่าที่จำได้นะ โรงพยาบาลทั้งนั้นเลยรอบกรุงเทพ ทรวงอกก็ทำเพราะอะไรนนทเวชก็หมอกล้อง หนึ่ง ถ้าสามีเป็นไต พี่พรทิพย์ผมถามหน่อยถ้าหมอพลังสารเป็นไตแล้วพี่พรทิพย์คิดไง สามีเป็นไต แล้วพี่พรทิพย์เป็นเบาหวาน พี่พรทิพย์รู้สึกไงด้านจิตใจ และอารมณ์ เอาดิใครชนะกันนะ หนูนะ แค่แอบชอบเอง ฟังนะพี่พรทิพย์ หนูแอบรักหมอพลังสรรใช่ไหมหนูยังงอแงแงอย่างนี้เอาหนูเอามาจากอาจารย์เจษฎายิ่งวัฒน์พงศ์ หนูเอาจริง หนูเป็น bipolar disorder โรคลมชักเกี่ยวกับหัวสมองตั้งแต่เด็กเล็กจนโตไม่เชื่อถามหมอพิเชอร์หมอเพิร์สอะ นั่นแหละ หนูเป็นด้านดวงตาข้างซ้าย หนูยังไม่หายเลยยังกระตุกกระตุกกระตุกอยู่เลย ถ้าหนูเป็นยังงแงอย่างเงี้ยแล้วถ้าหนูมีแฟนหนูมีสามีเนี่ย แล้วสามีมีโรคประจำตัวเนี่ย แล้วยังงอแงงอยู่เลย หมอพิเชอร์จะเอาช่อเพชรมันเป็นแฟนปะถ้าช่อเพชรมันมีโรคเช่น ไตอะถ้าช่อเพชรเป็นไตเบาหวานไขมันความดันและเป็นคนไข้เหมือนหนูเนี่ย หมอพิเชอร์หมอพิชรุตเกษมภักดีพงศ์บอกว่า หมอพี่บอกว่า ครับ คุณชลวิศาครับคนไข้กับ หมอไม่สามารถรักกันได้ อย่างนี้มันไม่แฟร์ เพราะอะไรรู้ไหมคนไข้กับหมอเนี่ยไม่สามารถรักกันได้งั้นช่อเพชรกับหมอก็ไม่สามารถรักกันได้สิ เพราะว่าครูอ่ะจรรยาบรรณในวิชาชีพครูอ่ะครูกับผู้ปกครองอ่ะไม่สามารถรักกันได้เพราะวันนี้เป็นเวรหนูหนูต้องไปทำงาน ใกล้ใกล้หมดเวลาอะไรหนูแล้วหนูขอแป๊บเดียว ช่อเพชรกับหนูเป็นเพื่อนกัน หนูพูดตรงๆเลย หนูทำงานอะไรรู้ไหมเอาที่เสริมหนูสานปลาตะเพียน หนูพูดตรง ไม่เชื่อดูได้ อันเนี้ย กุหลาบเวียงผิงที่พี่เมลีทำไว้ให้ หนูดู อันเนี้ยปลาตะเพียนน้อยๆที่หนูทำเองหนูทำเองจริงๆหนูทำเองจริงๆกับมือ ปลาตะเพียนน้อยๆ อันเนี้ย ที่หนูทำเนี่ย หนูทำเองปลาตะเพียนเหมือนกัน อันเนี้ย ถุงขนม จากลอตเตอรี่หนูทำเองความคิดไอเดียหนูเอง หนูถามจริงคุณหมอพิชรุตเกษมภักดีพงศ์ถามหน่อย ถ้าเอาคนไข้เป็นแฟนคุณหมอรู้สึกไง 1. ด้านอารมณ์ 2. ด้านจิตใจ 3. เข้าสังคม 4. ด้านร่างกายเราต้องพาช่อเพชรไปออกกำลังกายไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นผัวเมียแล้วเอาผูกโบกันด้วยไหม ถ้าเป็นข้าวต้มมัดเลยไหมหรือว่าต้องเอาใส่แป้งทำเป็นปลาต้องโก ถ้าช่อเพชรมันเป็นละคนไข้แล้วเป็นคนไข้แบบหนู หมอรู้สึกไง ร่างกายอารมณ์จิตใจ มัดโลนะ ปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่เครื่องห่ม แล้วยารักษาโรค ซอเซนินทามันก็เลยมาพร้อมหนูเนี่ย มาเรียนแต่ป.3 หนูเจอมันตอนป.2 หนูเจออรพินก่อนเลยไม่ใช่ป้าอรพินนะคะขอโทษทีค่ะ ที่หนูเอาบัตร channel ออกมาเพราะอะไรหนูเปลี่ยนเป็นไนท์ดาว Channel หนูทำทุกคลิปแล้ว ขอโทษอาจารย์ศรีพุทธการด้วยนะคะที่ใช้แบบฟอร์มนี้ เพราะว่าอะไรหนูอยากมาอบรม ตักเตือนหน่อยเพราะว่าอะไรเด็กเสียคนเยอะมากเลยคุณหญิง กราบเรียนด็อกเตอร์ทรงยศแก้วมงคลและกราบเรียนด็อกเตอร์ศิริการนาวุฒินิพพานพินิจด้วยที่หนูอบรมเรื่องปลาตะเพียนเพราะอะไรหนูทำมากับมือ200 บาทหนูออกเต็มที่เลยอะ หนูถามหน่อยทำไมต้องออกมาสเตนหนูด้วย ทำไมต้องออกมาปฏิวัติหนูด้วย ก่อกบฏเลยครับท่าน หนูชื่อชลวิศา พร้อมสุข สวัสดีผู้อำนวยการเชิด หนูไม่ใช่ อย่างที่ผู้อำนวยการเชิดบอก หนูใส่แบบฟอร์ม นี่คือแบบฟอร์มที่คุณตักให้ หนูไม่ใช่ผู้หญิงค้ามนุษย์ หนูเป็นครู อันนี้หนูเคยเป็นพิธีกร เนี่ยรูปพิธีกรของหนูเนี่ยตอนนั้นหนูยังผอมอยู่เลย อันนี้หนูกลับมาผอมเหมือนเดิมแล้วเนี่ย หนูพูดความจริงนะ ความจริงมันคือความจริงเนี่ยยาดมที่หนูผลิตที่ไหนเขาทำให้หนูเอง หนูไปจิตเวชเดือนหนึ่งอ่ะคุณหมอน่าจะรู้ ถ้ายังงองแงงงองแงงกันอยู่อย่างเงี้ย ชีวิตมันก็ไปไม่รอดหรอก ชีวิตอะ ชีวิตการแต่งงานอะ มันต้องดูกันนานๆหนูดูหมอพลังสรรมาตั้ง8 ปี หนูดูตั้งนานทำไมรู้ไหมแม่ ลูกชั่วไงแม่ด่าทุกวัน อาจารย์ด็อกเตอร์ไทยถนอมจิตด่าหรือว่าไงรู้ป่ะ ชลวิศาลูก ผัวมีเมื่อไหร่ก็ได้ลูกไม่ใช่แฟชั่น ครูเอด่าหรือว่าอะไรรู้ป่ะ ไหน ผัว ไม่มีมันก็ไม่ตาย แล้วอะไรอีกรู้ป่ะ อาจารย์เจษฎายิ่งยอดพงษ์ด่าหรือว่าอะไรรู้ป่ะไหน ฝากไว้ให้คิดนะ ถ้าผัวเป็นไตแล้วยังงองแงงงองแงงอยู่อย่างเงี้ย ฝากไว้ให้คิดนะ ส้มกับกล้วยเป็นอะไร ตอนนี้ตอบไม่ได้เพราะอีกวันหนึ่งมาตอบส้มกับกล้วยเป็นผลไม้ค่ะอาจารย์เจ ขอบคุณค่ะ แล้วอะไรอีกไหมลูก ปลาที่อยู่ในถัก มันถ้า ในมองในเชิงศิลปะ มันอาจจะเป็นถุงเงินถุงทองก็ได้เพราะมันเป็นลอตเตอรี่ดูดีๆนะคะมันเป็นลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่พักนี้ถูกหวยบอกบ่อยบ่อยด้วย8 นาฬิกาอีก30 นาที ครูไนท์ไปละ ใครชอบคลิปนี้ ถ้าคุณหมอชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืม กดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งให้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอและเพื่อนที่น่ารักทุกคน